สวัสดีครับเด็กๆ ครูไอซ์มีการทดลองวิทยาศาสตร์สนุกๆมาฝากกันนะครับ การทดลองความหนาแน่นครับ ไปดูกันเลยครับเด็กๆ เรามาดูกันนะครับว่าวัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ น้ำมันเลยครับเด็กๆ ต่อไปนะครับ ขวดน้ำเปล่านะครับ ต่อไปครับ น้ำเปล่าครับ แล้วก็สีผสมอาหารนะครับ คุณครูไอซ์เลือกใช้สีแดงนะครับวันนี้ ถ้าเด็กๆไม่มีสีผสมอาหารนะครับ เด็กๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ใช้แค่น้ำเปล่ากับน้ำมันก็ได้นะครับ เด็กๆ อันนี้ครูไอซ์ใส่เพื่อให้เด็กๆมองเห็นชัดเจนนะครับ และเกิดความสวยงามด้วยครับ ขั้นตอนแรกนะครับครูไอซ์นำสีผสมอาหารเทลงไปในขวดน้ำของเราที่เราเตรียมไว้นะครับ เด็กๆ หลังจากนั้น เราจะนำน้ำเปล่า เทลงไปในขวดที่เราใส่สีผสมอาหารไว้นะครับ ตามที่คุณครูไอซ์ทำให้เด็กๆดูเลยนะครับ โดยเราจะเทน้ำเปล่าลงไปในขวดนะครับ ประมาณครึ่งขวดพอนะครับ เด็กๆ หลังจากนั้นเราจะทำการเขย่าสีผสมอาหารให้เข้ากับน้ำเปล่าก่อนนะครับ เด็กๆ เขย่าตามที่เราคิดว่าเข้าแล้วนะครับ เด็กๆ ต่อไปนะครับ คุณครูไอซ์จะเทน้ำมัน ลงมาในขวดน้ำที่เราผสมสีผสมอาหารกับน้ำไว้นะครับ ค่อยๆเทน้ำมันลงไปในขวดให้เต็มครับ แล้วคราวนี้เรามารอดูกันว่า จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เราเทน้ำมันลงไปผสมกัน เด็กๆลองเดาดูสิครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ จะมีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้น เด็กๆเห็นไหมครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กๆดูสิครับว่าข้างล่าง สีผสมอาหารและน้ำที่เราผสมไว้ อยู่ด้านล่าง และน้ำมันลอยตัวอยู่ทางด้านบน เด็กๆเห็นไหมครับ มีการแบ่งแยกชัดเจนนะครับ เด็กๆ เดี๋ยวครูไอซ์จะลองกลับขวดดูนะครับ ว่าน้ำมันจะลงมาอยู่ข้างล่างได้หรือเปล่า เด็กๆดูสิครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ เด็กๆ สีผสมอาหารและน้ำยังอยู่ด้านล่างครับ และน้ำมันยังลอยตัวอยู่ทางด้านบนนะครับ เดี๋ยวครูไอซ์จะลองเขย่าขวดดูนะครับ เรามาดูกันสิว่า น้ำมันยังจะลอยตัวอยู่ด้านบนได้อีกหรือเปล่า เรามาดูกันครับเด็กๆ หลังจากที่ครูไอซ์เขย่าขวดไปแล้วนะครับ โดยตอนนี้น้ำและน้ำมันรวมกันนะครับ แต่ครูไอซ์สังเกตเห็นว่าน้ำมันพยายามที่จะลอยตัวไปทางด้านบนนะครับ แต่ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ตอนนี้นะครับ น้ำมันพยายามลอยตัวขึ้นไปทางด้านบนนะครับ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าเริ่มเป็นสีใสๆนะครับ สีใสๆนั้นเกิดจากน้ำมันนะครับ เด็กๆ ในที่สุดนะครับ น้ำมันก็พยายามลอยตัวขึ้นไปทางด้านบนได้สำเร็จนะครับผม ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า น้ำและน้ำมันมีความหนาแน่นไม่เท่ากันนะครับ น้ำมันมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำจึงลอยตัวอยู่บนน้ำนะครับ หลังจากที่เด็กๆดูการทดลองแล้วนะครับ เด็กๆสามารถลองไปทำตามที่บ้านได้นะครับ เด็กๆทำแล้ว อย่าลืมส่งวิดีโอมาอวดคุณครูไอซ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย